สวัสดีครับปัญหาของบ่อดินทรายนะครับที่ หลายคนนะครับ จะต้องเจอเวลาเขาขุดบ่อเป็นเขาเรียกว่า ขุดบ่อดินนะครับบ่อดินแบบบ่ได้ใส่ผ้าใบปูนะครับมันจะเจอปัญหานี่นะครับ ก็คือว่า พอช่วงแรกนะครับมันก็เป็นทรงอยู่นะครับพอเอาน้ำใส่นะครับ ไปสักพักนึงเนี่ย ดินด้านล่างนะครับมันเป็นดินทรายเนี่ยมันก็จะคอยสไลด์นะครับพอสไลด์ปุ๊บมันก็จะพังนะครับ มันก็จะบ่เหลือขอบนะครับเวลาเขาเข้าไปเฮ็ดงานด้านในนะครับ มันนางบ่ได้นะครับดินมันก็จะไหลลงนะครับ พอไหลลงมาถ้าเขาเดินเข้าไปข้างในนะครับมันก็จะเละแบบนี้นะครับ ผมก็เลยแนะนำผู้ใดที่เขาจะขุดบ่อดินนะครับควรจะ เฮ็ดขอบไว้เลยนะครับ เฮ็ดขอบไว้เนี่ยมันจะบ่ต้องมาเฮ็ดเทื่อหลังนะครับมันจะได้บ่ อ่าแล้วจบเทื่อเดียวนะครับบ่ต้องมาเสียเวลาของผมนี่ต้องมาเอาน้ำออกแล้วก็มาเฮ็ดใหม่นะครับเพราะเฮ็ดใหม่มันก็จะบ่แข็งแรงแล้วก็สวยงามคือเก่านะครับเพราะว่าดินมันเละนะครับเห็นป่ะครับ ดินมันเละแบบนี้มันก็จะมีปัญหาเวลาเขาขุดเขาอย่างนะครับมันก็ขุดยากนะครับ ดังนั้นผู้ใดที่ จะขุดบ่อดินนะครับผมแนะนำว่า จำเป็นจะต้องเฮ็ดขอบนะครับบ่อเฮ็ดขอบเนี่ยเวลาเขาเดินแป๊บเดียวนี่พังนะครับ อ่าโดยเฉพาะดินทรายนะครับผมย้ำอีกทีนึงถ้าดินอย่างอื่นมันอาจจะ ทนน้ำท่วมน้ำแช่ได้นะครับแต่ว่าดินแบบนี้มันทนบ่ได้นะครับมันสไลด์ทันทีเลยนะครับก็เอาจากประสบการณ์ตรงนะครับมาแบ่งปันกันนะครับเพราะว่า ผมเองก็ ต้องมาลื้อไม้เฮ็ดไม้นะครับนี่นะครับก็เสร็จไปแล้วฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับถ้า เฮ็ดแล้วจบแล้วนะครับอันนี้ก็เหลือเอาดินใส่นะครับก็จะขุดดินจากก้นมันนี่แหละครับขึ้นไป เอามาแบ่งปันกันครับผู้ใดที่มีปัญหานะครับเดี๋ยว การแก้ไขนะครับผมก็จะอธิบายนะครับ ถ้าเขาขุดแล้วนะครับเขาเจอปัญหาดินพังนะครับ ให้เขาขุดร่องลงไปก่อนนะครับนี่นะครับ ขุดร่องลงไปแบบนี้แล้วเขากะเอาไม้นะครับ มันจะเป็นต้องใส่ไม้ปีกแป้นก็ได้นะครับใส่เป็นไม้ เป็นต้นก็ได้นะครับเป็นลำต้นเป็นไผ่เป็นพวกต้นไผ่หรือต้นไม้อย่างที่มัน มีลำต้นที่ตรงนะครับเขาก็จะเอามาเลี้ยงซ้อนกันขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะป้องกันดินนะครับด้านข้างมันสไลด์ลงมานะครับถ้าถ้าได้เป็นไม้ เขาเรียกว่าไม้ปีกแป้นนะครับไม้แผ่นแบบนี้มันก็จะดีนะครับ อันนี้เขาก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อแป้นไปเอาไม้แป้นนะครับมันแพงนะครับอันนี้มันเป็นปีกแป้นที่เขาเลื่อยไม้พอดีนะครับผมก็ไปขอซื้อเข้ามานะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปเขาก็จะ เอาไม้นะครับล็อกไว้นะครับพอขุดแล้วเอาไม้ปีกแป้นลงไปแล้วก็ตีขัดไว้ก่อนนะครับ ตีไม้ขัดไว้ไม่ให้เขาพลิกนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเอาดินด้านล่างใส่ด้านหลังนะครับนี่นะครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปทีละฝั่งนะครับผม เดี๋ยวเฮ็ดจบแล้วเดี๋ยวผมจะทายมาอีกทีนึงว่ามันหน้าตาออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ หลังจากที่ผมทำการแก้ไขนะครับบ่อดินนะครับที่มันพังนะครับเรียบร้อยหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โดยการใส่ไม้นะครับ ปิดด้านข้างป้องกันดินทรายนะครับเนื่องจากว่า บ่อผมมันเป็นดินทรายนะครับถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้นะครับ มันก็จะพังนะครับแล้วก็สไลด์นะครับ เวลาโดนฝนแล้วก็เวลาเขาเอาน้ำใส่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่ เจอปัญหานะครับบ่อพังนะครับ วิธี แก้ไขบ่อผมก็ลงให้เบิ่งแล้วนะครับ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังจะขุดนะครับ ถ้าเป็นบ่อดินทรายนะครับ ควรจะเฮ็ดขอบไปตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับบ่สั้นจะเป็นเหมือนผมนะครับ อยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็จะพังนะครับผม เพราะว่าบ่อมันบ่ลึกนะครับ ดังนั้นเราควรเฮ็ดขอบไว้นะครับ ขอบคุณครับ